สวัสดีครับ คลิปนี้พาชมห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำว่าค่าแรงเท่าไหร่นะครับ ใช้กระเบื้องราคาประมาณเท่าไหร่ต่อตารางเมตรนะครับ หน้านี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของผมเนี่ยความกว้างนะครับ ความลึกหรือความกว้างความกว้างแล้วกันกว้างแบบเนี้ย น่าจะประมาณ1.70 เมตรนะครับ1.70 เมตรลึก2.40 เมตร นะครับ ก็ผมมีกำแพงด้วยนี่กำแพงกั้น นะครับ ตรงที่อาบน้ำนะครับ นี่อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำที่อาบน้ำก็มี ช่องวางแชมพูด้วย2ช่องนี่ นะครับ เดี๋ยวซื้อแบบเป็น shower มาติดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะนี่ก็เพิ่งเสร็จหมาดๆเลย นะครับ เป็นกระเบื้องลายหินนะครับ ลายหินอ่อนนะครับ คือลายมันจะไม่เหมือนกันนะ ลายมันจะไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกัน ตอนนี้ กระเบื้องเนี้ย ตารางเมตรละ179นะครับ เนี่ย ก็ไม่แพงนะ กล่องละ179นะครับ ไม่แพง แล้วก็ตัดด้วย ก็เป็นสีแบบนี้นะ อันนี้ก็ ตารางเมตรละรู้สึกว่าจะ189มั้งก็ไม่แพงนะครับ ก็ดูโอเคนะ แล้วก็ผมจะใช้เคาน์เตอร์นะครับ ใช้แล้วก็เป็นหินด้วยนะแหมเป็นหินด้วยเห็นปะ ใช้หินนะครับ หินตัวนี้นะครับ ซื้อมา 1,400 ครับ แล้วก็ค่าติดตั้ง 1,000 เนี่ยติดตั้งหินนะครับ ติดตั้งหินแบบนี้ตรงนี้จะ11 เซนนะครับ เอาไว้วางของได้นะ โดยรวมแล้วผมชอบดีอ่ะ อันเนี้ยเคาน์เตอร์ผมเนี่ยกว้าง70นะครับ กว้าง70นะครับ แล้วก็ อันนี้ออกมา60นะครับ60 70ตรงนี้จะเป็นชักโครก ชักโครกตรงนี้เหลือประมาณ75 80นะครับ ยังไม่ได้วัดเลย ก็โอเคนะ ครับ อันนี้เป็นห้องแรกนะครับ ห้องในห้องนอน เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้แสงเข้าไม่ถึงนะ มันจะดูมืดๆไม่ค่อยสวยนะครับ ห้องนี้เป็นกระเบื้องลายสีเทานะครับ สีเทาคึมๆหน่อย นะตัดตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้หินเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ ครับ เหมือนกันนะครับสองห้องก็ต่างกันแค่ ลายกระเบื้องนะครับ มีที่ช่องวาง แชมพู แล้วก็ผมจะใส่คิ้วนะครับ ลองดูนะเนี่ย คิ้วอลูมิเนียมนะครับ ใส่คิ้วอลูมิเนียม ใส่หมดเลยนี่มันจะทำให้ดูมีมิติดูสวยหน่อย ห้องนี้ก็จะมืดๆอาจจะดูไม่ค่อยสวยเพราะไม่มีไฟเปิดนะครับ กระเบื้องห้องน้ำนะครับกระเบื้องผนังเนี่ยใช้ไป22กล่องกับอีก3กล่องนะครับรู้สึกว่าจะใช้ไป25กล่องแล้วกันกระเบื้องผนังนะกระเบื้องผนัง25กล่อง ก็ตกกล่องละ180 190นะครับก็ลองคูณดูแล้วก็ค่าแรงนะครับค่าแรงห้องน้ำนะค่าแรงปูกระเบื้องห้องน้ำอ่ะห้องละ 7,000 นะครับ ผมให้ช่างเหมาไปเลยห้องละ 7,000 นะ2ห้องก็ 14,000 นะครับแล้วก็ค่าแรงติดตั้งหินอีก 1,000 เป็นห้องละ 8,000 นะครับ ลืมพาดูพื้นห้องน้ำนะพื้นห้องน้ำผมห้องนี้จะใช้เป็นลายคล้ายๆลายไม้แต่สีเทา นะครับก็สวยดีนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนะครับ ห้องนี้ก็เป็นไม่ใช่ลายไม้แต่เป็นสีเทาเข้มเลยในห้องนี้เป็นสีเทาเข้มเลยตัดกันเลย กระเบื้องห้องน้ำผมใช้ห้องละ5กล่อง นะครับ น่าจะกล่องละ200มั้ง5ตารางเมตรใช้5กล่องกล่องละ200ห้องน้ำก็จบไปประมาณนี้นะครับค่าแรงห้องละ 7,000 รวมปูหินด้วยก็ 8,000 นะครับเดี๋ยวมาดูพื้นนะครับพื้นในบ้านกันนะครับพื้นในบ้านเนี่ยค่าแรงนะครับตารางเมตรคิดเป็นตารางเมตรตารางเมตรละ150บาทนะครับ ตารางเมตรละ150บาท หลังนี้จ่ายไปทั้งหมด 11,000 นะครับเฉพาะพื้นนะ เฉพาะพื้นนะครับ 11,000 แล้วก็ ห้องน้ำอีก 14,000 ก็เป็น 24,000 25,000 25,000 ใช่ไหมโอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวพาดูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องเนี่ยใช้เป็นแกรนิโต้นะ แกรนิโต้สีขาวนะครับอันนี้มันก็อาจจะเลอะๆหน่อย นะครับ แกรนิโต้สีขาวกล่องละ260บาทนะครับ นี่อันนี้ก็ใช้ ก็ลังมาปูนะครับเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จนะ ช่างก็จะมีช่างมาเหยียบย่ำนะครับ ลังมาปูไว้ นี่ครับมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่เป็นหินแกรนิโต้สีขาวนะครับกล่องละ260ถ้าถูกสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะ170อะที่มันจะเป็นเข้มๆอะมันไม่สวยอะนะครับตอนแรกว่าจะใช้ลายหินอ่อนนะแต่ว่ามันไม่มีนะครับแล้วไอ้อันที่มีก็แพงมากเลยประมาณ400อะมั้งตารางเมตรละ400กว่าบาทนะครับก็แพงไป นะครับก็เลยใช้ หินแกรนิตนะครับจำไม่ได้นะว่าซื้อมากี่กล่องนะครับ มัน70ตารางเมตรอะนะครับ70ตารางเมตรก็คูณ260ไปอะ เพราะว่าตัดเฉลียงหน้าบ้านออกนะครับเดี๋ยวให้ดูเฉลียงหน้าบ้านใช้เป็นสีเทานะครับ อันนี้ไม่ใช่หินนะ นี่เป็นกระเบื้อง พื้นปกติครับเหมือนกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะครับไม่ใช่หิน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปูกระเบื้อง ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ ค่าแรงเท่าไหร่อ่ะ 24,000 หรือ 25,000 ใช่ไหม <laughs> ค่าแรง 25,000 26,000 นะครับ กระเบื้องพื้น 11,000 แล้วก็ 16,000 กระเบื้องห้องน้ำ 16,000 ใช่ไหม 11,000 กับ 16,000 27,000 เหรอค่าแรงนะครับค่าแรง 27,000 ค่ากระเบื้อง ก็ ห้องน้ำเนี่ยจำได้รู้สึกว่าจะหมื่นต้นๆนะครับกระเบื้องห้องน้ำนะซื้อมาประมาณ10,000ใช่เปล่าน่าจะใช่นะ อันนี้ไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ 10,000แล้วก็กระเบื้องพื้นเนี่ยรู้สึกว่าจะซื้อโห รู้สึกว่าจะหมดไป เกือบ 20,000หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ละเอียดอ่ะนี่เดี๋ยวพาดูอ่างนะครับให้ดูอ่างนี่อ่างผมใช้อ่างแบบนี้นะ ไม่ได้ยกตั้งให้ดูนะครับ นี่ลายหินนะครับสวยดี นะ ลายหินซื้อจากโฮมโปรมา 1,990 รู้สึกนะใช่ป่ะไม่รู้ลืมไปแล้ว แล้วก็ใช้กับก๊อกแบบนี้นะครับ ก๊อกต้องเป็นก๊อกยาวนะถ้าก๊อกสั้นไม่ได้เพราะว่าอ่างมันต้องแบบเนี้ย ต้องเป็นก๊อกยาว นี่ซื้อมาจาก Global 490 อันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ 490 คลิปนี้ก็มาสรุปกระเบื้องเท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับให้ฟังตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้วครับในบ้านเนี่ยทาสีรองพื้นแล้วนะครับสีฝ้าทาแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างกระจกอลูมิเนียมมาติดนะครับ แล้วก็ทำรั้ว ก็ก่อนะครับเห็นไหมข้างหลังมาก่อใกล้เสร็จนะครับ รั้วของผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บนึง เป็นตัวอย่าง นะครับของผมรั้วเนี่ย ข้างบ้านเนี่ยเนื่องจากข้างเนี้ยไม่ใช่เป็นที่เรานะ อนาคตก็อาจจะมีหญ้ารกขึ้นมานะครับ รั้วข้างเนี้ยผมทำสูงเลย ก็คือ ใช้อิฐ9ก้อนเลยนะครับ อิฐ9ก้อนเลย ก็ลองดูนะครับก้อนละ20เซนอะถ้า10ก้อนมันก็2เมตรใช่ไหมอันนี้9ก้อนก็เมตร80นี่แค่อิฐนะแค่อิฐก็เมตร80แล้วก็คานอีกอะคานอีก30เซนอะก็เป็น2เมตร นะครับรั้วเนี่ยฝั่งเนี้ย2เมตรเลย ก็คือสูงกว่าคนแน่นอนนะครับ ถ้าเรายืนบนบ้านนะเราอาจจะเห็นแต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างอะสูงกว่าคนแน่นอนนะครับ ส่วนข้างที่ ติด กับบ้านที่เราสร้างนะครับ ใช้อิฐ7ก้อน นะครับ7ก้อนเบ็ดเสร็จแล้ว คานมัน30 น่าจะประมาณเมตร 70 60น่าจะประมาณเมตร60นะครับ ถ้าเราเทพื้นปรับพื้นเรียบร้อยแล้วนะ จากพื้นเนี่ย น่าจะประมาณเมตร60นะครับ ก็ไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้ก็รั้วนะ รั้ว